แม่
ล่าสุดที่แม่
ไปถอน
ยกฟ้องเรื่องถอนเป็นคดีฆาตกรรม
คือ โมมอง สำหรับโมโมว่าเฉยๆ ข้อแรกเหตุผลนะเอาอย่างนี้นะ เอาตามเหตุผลหนึ่งคือเป็นการตัดสินใจของคุณแม่ ซึ่ง หนูไปห้ามอะไรความคิดไม่ได้ ข้อสองต่อให้คุณแม่ถอนฟ้อง ในคดีความอาญามันก็ต้องดำเนินต่อไป เพราะมันยอมความกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ยังปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกฎหมายต่อไป เป็นหน้าที่ของอัยการผู้พิพากษาต่อไป เพราะว่ามันถอนฟ้องไม่ได้นี่คะ ยังไงคดีความก็ต้องดำเนินไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบคดีอยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้กังวลหรือซีเรียสอะไรกับการที่มีการถอนฟ้องหรืออะไรต่างๆตามมา
แต่มันเหมือนว่าพอเวลาแม่ถอนฟ้องมันก็เลยทำให้เรื่องแบบ
เบาลง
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 คดีเบาลงอะไร
ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนคดีแบบ
อันนั้นคือจุดด้อยของคดีนี้ค่ะ มันจะเบาลงจริงๆแหละ ตามที่คนอื่นเห็น ก็จะเบาลงแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ เราบังคับเขาไม่ได้เนาะ
ส่วนตัวมีมุมมองในเรื่องของคดีนี้ยังไงบ้างคะสมมติว่าถ้าคือเชื่อว่ามันยังเป็นอาญาแหละแต่ว่าคือตอนนี้แบบ เหมือนมันยังไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาจริงๆนะ ส่วนหนึ่งอ่ะโมก็ยังเชื่อในกฎหมาย โมยังเชื่อในการทำงานของเจ้าหน้าที่ในทุกๆฝ่าย แล้วก็ยังเชื่อการทำงานของอัยการและผู้พิพากษา เราเชื่อแต่ ส่วนที่เราไม่เชื่อยอมรับจริงๆโมก็คนคนหนึ่งอ่ะเราก็มีในส่วนที่ไม่เชื่อ โมก็ยังคิดเสมอว่า ทุกอย่างหลักฐานมันใช้พิสูจน์ คน เหตุการณ์ต่างๆได้ แต่โมก็ยังเชื่อว่า เวรกรรมเดี๋ยวก็ตามทันแหละ
คือส่วนตัวเหมือนก่อนหน้านี้
ยังไงเขาก็ออกมาใช้ชีวิต ข้างนอกสังคมยังไงก่อนน่ะ
อืม
มันก็เป็นข้อหนึ่งแล้วอะ
ล่าสุดก็คือพี่แอนนาเนี่ยได้มีการออกมาพูดกับสื่อว่าคือตัวพี่แอนนาเองเนี่ยหลังจากเนี้ยจะมีการแบบว่าเหมือนหยุดตามแล้วหยุดพูดเรื่องโมแล้วอันเนี้ยความรู้สึกส่วนตัวเราอ่ะในฐานะที่เราแบบเป็นเพื่อนอยู่แก๊งเดียวกันมาตลอดเนี่ยเรารู้สึกไงบ้างคะ
คืออย่างนี้โมอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าหลายๆฝ่ายอะ เราเป็นน้องอะ ถามว่าหนูเหนื่อยไหมหนูก็เหนื่อยนะ หนูก็ท้อนะกับการที่ เราว่าเราก็พูดตรงไปตรงมาแล้วเราไม่เคยโกหกอะไรแต่เราโดนด่า
อืม
แต่หนูอะ หนูไม่ถอยเพราะว่าหนูรู้สึกว่า พี่เราทั้งคนแค่นั้นเอง
อืม
ต่อให้พี่แอนนาบอกว่าเออโอเคฉันหยุดพูดละฉันไม่อะไรละ เราเข้าใจความเหนื่อยของแต่ละคนเลเวลไม่เท่ากัน
อืม
เดี๋ยวหนูเองก็ได้
มันยังมีบางอย่างที่โมมันยังมีบางอย่างที่โมยังไม่สามารถหยิบขึ้นมาพูดได้ไหมอะไรอย่าง
เออโมยังมีอะไรคาใจเออ
เหมือนก่อนหน้านี้โม
เงี้ย
คืออย่างนี้เวลาโมมีอะไรในมือโมส่งต่อให้ผู้ใหญ่ตลอด
บอกว่าจะต้องมีหลักฐาน
ค่ะ
อืม
โมทำอะไรโมปรึกษาเขาตลอดถามว่าหลักฐานอะไรที่มันผ่านมือเรามีไหมรูปภาพหรืออะไรต่างๆที่มันชี้ได้นู่นนี่นั่นเราก็ส่งต่อให้ผู้ใหญ่ตลอดให้เขาพิจารณาให้เขาดูว่าจริงหรือว่าไม่จริงเราไม่เคยถือท้าไปเองว่าอุ๊ยเราได้รูปมาเราได้ข้อมูลตรงนี้มาแล้วมันต้องเป็นเรื่องจริงแน่ๆเลยเรามีการตรวจสอบนะเรามีการปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนตลอด
อืม
ใช่ค่ะ
โมได้มีการคุยกับพี่แอนนาก่อนไหมก่อนที่พี่แอนนาจะออกมาให้ สัมภาษณ์กับสื่อที่ว่าฉันจะขอหยุดตามแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คุยค่ะจริงๆมีการนัดเจอตลอดวันอาทิตย์นี้ก็นัดเจอที่บ้านแต่เราก็ โมเป็นคนที่ต่อให้เป็นเพื่อนพี่น้องหรืออะไรก็ตามเราจะไม่ล้ำเส้นสิทธิส่วนบุคคลของเขาถ้าเขาอยากหยุดพูดเขาอยากจะทำอะไรมันเป็นชีวิตส่วนตัวของเขาเราจะไม่เข้าไปยุ่งแต่นี่มันก็เป็นชีวิตโมเหมือนกันโมก็ไม่ได้ผิดที่โม จะพูดแต่โมไม่เคยพาดพิงใครแค่นั้นเอง
ในการที่โมบอกว่าโมยังเดินหน้าเพื่อหาความจริงในเรื่องนี้อยู่อะไรเงี้ยแปลว่ามันยังมีบางสิ่งบางอย่างเหมือนบางทีโมก็ดูเงียบไปไงแต่มันยังมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่ได้ออกมาพูด
เอาจริงที่โมไม่ได้ออกมาพูดโมดูเงียบอะไม่ใช่ว่าไม่เคยทำอะไรนะโมทำตลอดนะแต่แค่เราก็ทำในที่ของเราอะเราไม่เคยแบบโฉงฉางออกมาว่าแบบ มาพี่ตั้งโต๊ะแถลงข่าวหนูทำอันนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยมัน <chuckles> นึกออกไหมมันก็ อันนี้เขาเรียกหิวแสงปะหนูว่าเปล่าอะหนูก็ทำในที่ของหนูหนูก็อยู่เฉยๆของหนูหนูไม่เคยแบบไปนั่งด่าว่าใครหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูไม่เคยนะ
แต่นะส่วนตัวโมก็ยังจะยืนยันว่าโมก็จะไม่หยุดตามเรื่องนี้
พี่หนูตายอะ
อืม
หนูไม่หยุดหรอกจนกว่าหนูจะรู้ความจริงว่ามันคืออะไรกันแน่ ใครจะ ไม่ออกมาพูดหนูไม่ว่าอะไรเลยหนูหาเท่าที่หนูหาได้หนูทำเท่าที่กำลังหนูมีแค่นั้น
แปลว่ามันยังมีบางอย่างที่ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้แค่รอ
รอเวลา
ในเรื่องของรูปคดีเท่านั้นเอง
หนูแค่รู้สึกว่าถ้าหนูรู้ว่าอันนี้คือความจริงจริงๆแล้วทุกอย่างสามารถพิสูจน์ได้ หนูจะเชื่อต่อให้มันเป็นสิ่งที่ หนูไม่อยากเชื่อก็เถอะแต่ว่าขอพิสูจน์จริงๆว่ามันคือความจริง แต่ไม่เคยละลานใครนะพี่ไม่เคย
โมขออนุญาตย้อนนิดนึงตอนเรื่องบางแจ๊กโทรหากับทุกคนเลยคนสนิท
นี่ก็เพิ่งโทรหาไม่ได้รับเมื่อวาน
เนี่ยโทรหาเราด้วยเป็นไง อ๋อเพิ่งโทรหาเราด้วย
ใช่วิดีโอมาแต่โมไม่ได้รับเมื่อวาน ยังไม่ได้ติดต่อกลับ
ณตอนนี้เขายังมีส่งอะไรแปลกๆมาให้เราอีกไหมครับ
อะไรที่เขาส่งมา แล้วมันผ่านหนูมา หนูก็จะส่งให้ผู้ใหญ่ต่อว่านี่คือความจริงหรือไม่ให้ตรวจสอบอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
เราไม่ได้ไม่เชื่อใครและเราไม่ได้ว่าเราเชื่อใครทุกอย่างเรามีการตรวจสอบและเรามีการเช็คตลอดว่าอันนี้ พอเป็นไปได้ไหมอันนี้เป็นไปไม่ได้เราก็จะทิ้งตรงนั้นไปอะไรแบบนี้ค่ะ
หลังจากนี้เราจะติดต่อ หาบางแจ๊กไหม
เพิ่งทักกลับไปว่า เขาวิดีโอคอลมาแล้วก็พิมพ์มาว่า Hi เมื่อวานตอนบ่ายๆเมื่อตอนเช้าก็เพิ่งทักไปก็รอติดต่อกลับเท่านั้น
อ่ะ โอเค